ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี ควันหลงหลังจากจบเกมที่แมนยูไนเต็ดนั้นบุกไปเสมอเชลซีได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลูกที่พี่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือลูกนี้แหละครับ ลูกที่เฟร็ดนั้นตัดบอลได้แล้วก็พยายามจะชิปข้ามเมนดี้ครับ หลายๆคนแซวเลยครับ โอ้เฟร็ดแย่อย่างนั้นแย่อย่างนี้ เล่นไม่ได้เรื่องได้รางวัลแฟร์เพย์ไหมส่งคืนประตู เราต้องมาดูกันครับว่าเฟร็ดแย่ขนาดนั้นเลยหรือ ไปดูสถิติของเฟร็ดกันหน่อยนะครับ เริ่มกันที่สถิติแรกนะครับ ไปดูค่าปกติของเฟร็ดกันก่อนนะครับ หรือว่าค่า summary ค่ารวมแหละครับ โดยทางด้านของเฟร็ดนั้นมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งครับ passing เปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลเนี่ยห้าสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ถือว่าสูงทีเดียว เป็นรองแค่อเล็กเตเลสที่ หกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ทางด้านของอารอนวานบิซาก้า ห้าสิบเก้า ครั้ง ที่เหลือมิดฟิลด์ไม่มีใครสู้เฟร็ดได้เลยในโอกาสสัมผัสบอล ไปดูกันต่อครับ เรื่องของสถิติของเฟร็ดนะครับ สถิติต่อมาก็คือสถิติ offense ครับ หรือว่าเกมรุก โอกาสยิงหนึ่งครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งอย่างที่ได้เรียนนะครับ โอกาสเลี้ยงผ่านนั้นหนึ่งครั้ง ฟาวล์สามครั้งครับ ขณะที่มีเรื่องของการเสียบอลนะครับสี่ครั้ง นี่เป็นจุดบอดที่เกมรุกเลยครับ นี่คือจุดที่เฟร็ดทำได้ไม่ดี และก็ยังคงไม่ดีจริงๆต่อไป ไปดูกันต่อครับ เรื่องของสถิติของเฟร็ดนะครับ ดูกันที่เรื่องของ defense บ้าง นี่เป็นจุดเด่นของเฟร็ดในเกมนี้เลยครับ tackle สองครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นรองทางด้านของมาติดและก็แม็กโทมิเนกลางอีกสองคน ขณะที่ intercept นี่คือจุดเด่นของเฟร็ดในเกมนี้ครับ เฟร็ดนั้นขโมยบอลหรือว่า intercept แย่งบอลมาได้เนี่ยตัดบอลมาได้สี่ครั้งมากที่สุดในทีมในเกมวันนี้ ขณะที่เนมย่ามาติดและแม็กโทมิเนไม่มีจุดนั้นเลยนะครับ แต่สิ่งที่เฟร็ดไม่มีเลยเช่นกันก็คือการ clearance หรือว่าการเคลียร์บอลทิ้งออกไป ก็คือแม็กโทมิเน่ครับมีเยอะสุดคือห้าครั้งขณะที่บล็อกลูกยิงนั้นเฟร็ดมีหนึ่งครั้งด้วยกัน ดูกันต่อนะครับเรื่องของเฟร็ดการ intercept สี่ครั้งที่ว่ากันว่าเยอะที่สุดของยูไนเต็ดนั้น สี่จากเก้าครั้งของเฟร็ดเกิดขึ้นที่จุดไหนบ้างนะครับ ในกรอบเขตโทษหนึ่งครั้ง บริเวณริมกรอบเขตโทษหนึ่งครั้ง กลางสนามหนึ่งครั้ง แล้วก็ด้านแนวรุกกันหนึ่งครั้ง ขณะที่เชลซีมี intercept สิบสองครั้งนะครับยูไนเต็ดมี intercept เก้าครั้ง เป็นเฟร็ดแล้วสี่ครั้ง นี่คือสถิติที่เฟร็ดทำได้ดีเหลือเกินในเกมนัดนี้นะครับ ดูกันต่อเรื่องสถิติของเฟร็ดครับ ไปดูเรื่องของการ passing กันบ้าง เฟร็ดนั้นมีการ pass สามสิบสาม ครั้งในเกมนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์สำเร็จอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ cross สองครั้งครับ ขณะที่มีการจ่ายทะลุช่องหรือว่า two ball หนึ่งครั้ง แล้วก็สำเร็จซะด้วย นี่คือเปอร์เซ็นต์การ passing ของเฟร็ดในเกมนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงเลยถ้าเทียบกับมิดฟิลด์คนอื่นๆ แม็กโทมิเน่นั้นอาจจะผ่านบอลสำเร็จสูงก็จริงนะครับ เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผ่านบอลแค่ ยี่สิบหก ครั้ง แล้วก็ไม่มีการผ่านบอลที่เป็นลูกได้เสียเลย ขณะที่เนมยามาติดครับ ผ่านบอลเยอะกว่าเฟร็ด แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนั้นน้อยกว่าเฟร็ดด้วย ถือว่าเฟร็ดนั้นทำผลงานได้ดีเลยครับในเรื่องการจ่ายบอลในเกมนัดนี้ ดูกันต่อเรื่องของเฟร็ดครับ สถิติของเฟร็ดยังไม่จบครับ นี่คือ ห้าสิบเจ็ด ครั้งที่เฟร็ดได้บอลในเกมวันนี้ครับ สังเกตเลยครับ เฟร็ดนั้นไปทั่วสนามเลย ไปหลายๆจุดเลยที่เขารับผิดชอบคือบริเวณด้านริมเส้นซ้ายของสนาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าประตูเองหรือหน้าประตูฝ่ายตรงข้าม เฟร็ดนั้นเคลื่อนที่ไปหมดเลย และไม่ใช่แค่เคลื่อนที่ นี่คือจุดที่เขาสัมผัสบอล เขาสัมผัสบอลทั่วสนาม ห้าสิบเจ็ด ครั้ง เป็นรองแค่เตเลส แล้วก็ฐานะของวานบิซาก้า อย่างที่ได้เรียนไว้ ถือว่าเฟร็ดทำได้ดีนะครับ สถิติสุดท้ายของเฟร็ดที่ให้ดูกันครับ ก็คือเรื่องของการเสียบอลหรือว่า loss of possession ยังเป็นจุดที่เฟร็ดทำได้ไม่ดีครับ และก็ยังคงแย่ต่อเนื่อง เสียบอลเยอะที่สุดในทีมในเกมวันนี้เลยนั่นคือ ห้า ครั้งด้วยกัน ขณะที่มาติดกับแม็กโทมิเน่สามครั้งเท่ากันนะครับ แล้วก็ซานโชนั้น สี่ ครั้ง นี่คือสถิติที่ยกมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ตัดสินกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเฟร็ดนั้นแย่อย่างที่ทุกคนออกมาโพสต์ ออกมาพูดถึงหลังจากจบเกมจริงหรือเปล่า เพียงแค่ลูกนั้นลูกเดียวทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฟร็ดทำมาตลอดทั้งเกม มันถูกเลือนหายไปเลย อย่างนั้นหรือเปล่า นี่คือสถิติที่ยกมาให้ดูนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมก็ตัดสินแล้วกันนะครับว่าเฟร็ดนั้นแย่จริงหรือเปล่า แต่ถ้าให้ผมตัดสินเอง ถ้าให้ผมพูดถึงก็ต้องบอกว่าในนาทีนี้นะครับ มิดฟิลด์ที่ดีกว่าเฟร็ดในตำแหน่งของเขา ในตำแหน่งที่ต้องการสไตล์การเล่นแบบเขา ยูไนเต็ดยังไม่มี แต่ถ้าซื้อได้ซื้อเถอะครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี